ในค่ำคืนวันนี้นะครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็จะได้อีก 2 ทีมนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีม ซึ่งถือว่าตอนนี้นะครับ 6 ทีมที่ผ่านเข้าไปรอในรอบ 8 ทีมแล้วนะครับน่าดูทุกทีมเลยนะครับดีทุกทีมนะครับก็จะมีทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับทีมอย่างบาร์เซโลนาทีมอย่างแมนซิตี้นะครับทีมอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็เปแอสเชนะครับถือว่ามาตามนัดกันทั้งหมดนะครับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันนะครับระหว่างแอตมาดริดนะครับกับทางฝั่งทีมอย่างอินเตอร์มิลานจะเป็นใครที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และดอร์ทมุนด์กับทาง PSV ไอโอเฟนนะครับแต่ในคลิปนี้นะครับผมจะขอหยิบยกเกมที่จะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมที่ว่านตาเมโตรโปลิตาโนนะครับทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับทีมตาหมีนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทีมอย่างอินเตอร์มิลานนะครับทีมงูใหญ่จากอิตาลีนะครับคู่นี้นะครับนัดแรกเจอกันมานะครับที่จูเซปเป้เมซ่าปรากฏว่าอินเตอร์ครับทำได้ดีกว่าชนะไป1-0นะครับ พูดถึงฟอร์มโดยรวมแล้วนะครับในชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าอินเตอร์มิลานเป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีที่สุดในยุโรปเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า 13 นัดหลังสุดทุกรายการที่ลงเล่นครับพวกเขาชนะรวดทั้ง 13 นัดติดต่อกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับตัวหลักๆที่คาดการณ์กันว่าจะลงเล่นนะครับก็จะนำทัพโดยคู่หน้านะครับอย่างมาคัตตูรามจะจับคู่กับเราตาโรมาติเนสครับคู่นี้ถือว่าน่ากลัวทีเดียวครับแดนกลางวันนี้นะครับจะใช้เป็นทางเฮนริกมาคิตยานครับแอสลานี่นะครับนิโคโลบาเรล่าวิงแบ็กด้านขวาครับเป็นดุมฟรีด้านซ้ายเป็นดีมาโก้ครับส่วนเกมรับ 3 คนครับเซนเตอร์จะเป็นบาสโตนี่นะครับเซฟานเดอร์ฟรายแล้วก็เบนชแมงปาวาส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางแยนซอมเมอร์นะครับชุดนี้ถือว่าแข็งแกร่งมากๆครับชุดนี้นี่ถือว่าเป็นว่าที่แชมป์ฟุตบอลเซเรียอิตาลีในฤดูกาลนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างแอตเลติโกมาดริดครับซึ่งผลงานช่วงหลังย่ำแย่เลยครับต้องใช้คำว่าย่ำแย่ครับเพราะว่า 5 เกมหลังสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดลงเล่นชนะคู่แข่งเกมเดียวนะครับเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสถิติที่ยังพอไว้ใจได้นะครับสำหรับทีมอย่างตราหมีนั่นก็คือสถิติเกมเล่นในบ้านที่ว่านตานะครับ 8 นัดหลังสุดทุกรายการที่เล่นที่บ้านตัวเองครับปรากฏว่าชนะคู่แข่งเป็น 7 นัดแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับวันนี้ตัวหลักๆนะครับของทางแอตเลติโกมาดริดครับจะนำทัพโดยมาร์กอสโยเรนเต้นะครับจะจับคู่กับโมราต้าเป็นหน้าคู่ครับอันนี้เป็นการคาดการณ์จากฮูสกอร์ครับส่วนด้านกลางครับก็จะมีทางซาอูนิเกสครับโคเก้แล้วก็โรดิโกเดปอครับจะเป็น3มิดฟิลด์ในแดนกลางวิงแบ็กด้านซ้ายครับเป็นลีโน่ด้านขวาเป็นโมลีน่าส่วน3เกมรับครับ ก็จะมีเฮอร์โมโซครับอักเซลวิเซลแล้วก็กาเบรียลปอลิสตานะครับตอนนี้ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดแล้วนะครับอดีตนักเตะเก่าของอาร์เซนอลครับส่วนผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นทางแยนโอบรักนะครับก็ถือเป็นชุดที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ คู่นี้นะครับก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูนะครับน่าจะสู้สนุกเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเราดูจากฟอร์มการเล่นของอินเตอร์มิลานแล้วนะครับช่วงหลังต้องยอมรับนะครับว่าอินเตอร์เป็นทีมที่ถือว่ามีคุณภาพดีจริงๆนะครับคือ 11 ผู้เล่นตัวจริงพวกเขาครับมันมีความสมดุลนะเกมรับก็เหนียวแน่นแดนกลางก็ถือว่าครองบอลได้ดีเลยทีเดียวนะครับส่วนการเติมเกมจากวิงแบ็กสองข้างดีมาโก้แล้วก็ดุมฟรีก็เติมเกมได้ดีแล้วกองหน้านะครับการได้มาคัตตูรามาจับคู่กับเลาตาโรมาติเนสครับนี่คือทีเด็ดของอินเตอร์มิลานในทีมชุดนี้เลยนะครับก็เชื่อว่าวันนี้นะครับทีมอย่างตราหมีพวกเขาต้องบุกเข้าใส่ทีมอย่างอินเตอร์แล้วก็น่าจะเข้าทางอินเตอร์นะครับตั้งรับดีๆแล้วก็รอสวนกลับใช้การวางบอลจากแดนกลางไปสู่กองหน้าอย่างมาคัตตูรามเลาตาโรมาติเนสครับผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับ อินเตอร์บุกไปเยือนจะไม่แพ้นะครับเชื่อว่าจะไม่แพ้แล้วดีไม่ดีนะครับด้วยการที่แอตมาดริดต้องบุกใส่ทีมอย่างอินเตอร์เพื่อผลชนะนะครับอาจจะพลาดได้แล้วก็น่าจะเป็นอินเตอร์มิลานเลยครับเกมนี้ที่จะสามารถย้ำแค้นได้อีกเกมหนึ่งนะครับดังนั้นเกมนี้ถ้าเกิดวัดฟอร์มการเล่นกันนะชั่วโมงนี้นะครับถ้าให้เลือกต้อง 1 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายผมขอเชียร์ไปที่ทีมอย่างงูใหญ่อินเตอร์มิลานดีกว่านะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นฤดูกาลนี้ถือว่าเหมาะสมมากๆครับต่อการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเกมคู่นี้เกมคู่ระหว่างแอตมาดริดกับอินเตอร์มิลานคิดว่าทีมไหนควรจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และ สุดท้ายก็ฝากทุกคนไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ขับอยู่ณเวลานี้นะครับนี่เลยครับ Suzuki Super Platinum Deal นะครับขั้นกว่าของความคุ้มค่ากับส่วนลดนะครับรวมสูงสุดกว่า 15,000 บาทด้วยกันนะครับ Suzuki XL7 ครับเหลือราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 734,000 บาทเท่านั้นครับแล้วก็ Suzuki CS ครับราคาเริ่มต้นเหลือเพียงแค่ 378,000 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมกับฟรีไปเลย 90 วันครับรับดีลสุดคุ้มแบบนี้นะครับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 7 เมษายนนี้เท่านั้นครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับไปได้เลยครับที่ www ครับ suzuki.co.th ครับหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ